เอาเหรียญมาหมุนเล่นก็ได้นะครับตัวเหรียญเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญจาก Lautie นะครับก็จะมาในกล่องแบบนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์เขาถูกไหมนะครับ AAUTIE นะครับสำหรับตัวนี้ครับก็จะเป็นเหรียญที่เป็นสแตนเลสนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งผมได้แกะเหรียญออกมาเล่นไปแล้วนะครับ โอเคด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของวัสดุนะครับชื่อแล้วก็ number นะครับอันนี้คือเหรียญที่ 39/300 นั่นเองนะครับ โอเคในกล่องเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ตัวซองสีดำเนี่ยครับจะมีสติกเกอร์อยู่เรียกว่าหลายชิ้นเลยนะครับแล้วก็ มียาง O-ring สำรองไว้1ชิ้นนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย จะเป็นฟองน้ำเป็นโฟมนะครับ แล้วก็เป็นซองที่ใส่ตัวเหรียญมานั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเหรียญกันเลยครับสำหรับเหรียญนะครับก็จะมีรูปทรงแบบนี้เดี๋ยวผม ให้ดูใกล้ๆนะครับเรียกว่า สวยงามสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวสีเงินเงินข้างนอกเนี่ยครับตรงนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็ตรงกลางด้านในเนี่ยจะเป็น copper หรือว่าเป็นทองแดงนั่นเองนะครับ ตัวเหรียญด้านข้างก็จะมีลวดลายที่เป็น รูๆลงไปด้วย นะครับแล้วก็ตรงนี้ จะมีเป็นบอลเล็กๆฝังอยู่นะครับก็คือทั้งหมดเนี่ย มันคืองานดีไซน์นั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างคือตัวกลางตรงนี้ครับเราสามารถถอดมันออกได้ เราก็จะถอดออกมาในลักษณะนี้ นะครับซึ่งเราสามารถถ้าเรามีหลายเหรียญเราก็สามารถเอาไปเปลี่ยน สลับลวดลายกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปก่อน ในส่วนของตัวเหรียญเนี่ยถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับแต่ตัว detail รายละเอียดนะครับเรียกว่ามาเต็มครบเต็มเหรียญเลยนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าสรุปแล้วเอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆมันก็คือของสะสมอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมเหรียญซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถเอามาหมุน flip เล่นได้เหมือนเหรียญปกติด้วยนะครับหรือจะเอาเหรียญมาหมุนเล่นก็ได้นะครับตัวเหรียญเนี่ยมีความ balance ค่อนข้าง balance เวลาหมุนแต่แรกเนี่ยครับมันจะค่อนข้างตรงมากๆนะครับ ก็หลักๆก็คือเป็นของสะสมอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ ชอบเหรียญแล้วก็เรียกว่าสะสมในเรื่องของลวดลายศิลปะต่างๆนะครับเป็นงานฝีมือนะครับชิ้นหนึ่งเลย ในส่วนของราคาเนี่ยตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ประมาณ เกือบ 5,000 บาทเลยนะครับที่ผมได้มาซึ่งถ้าเกิดเราสั่งตรงจากผู้ผลิตเลยเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้ทั้งค่าส่งแล้วก็ภาษีด้วยนะครับครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเหรียญนะครับเรียกว่าเป็นงานดีไซน์ที่สวยมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกว่าของบางอย่างมันไม่ได้แพงที่วัสดุนะครับแต่ว่ามันแพงที่เรียกว่าหัวคิดการดีไซน์การออกแบบนั่นเองนะครับก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ